สวัสดีครับวันนี้หนูหนู มารีวิวปืนของหนูเลย
โอ้มีปืนอะไรบ้างครับ
อันนี้ปืนเล็ก
ปืนเล็กเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ยิงคน ที่ที่ลูกกระสุนอันนี้หมดก็ต้องยิงอันนี้พุ่มแบบนี้
อืม
อันนี้ก็ปืนเล็กเหมือนกันนี่
อืม ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
โอ้ถูกต้องปืนอะไรชื่อปืนอะไร
ปืนเฮลิคอปเตอร์
อ๋อมันเป็นยังไงไหนลองกด อ๋อที่จริงมันจะหมุนใช่ไหมคะอ๋อหมุนโอเคมีไฟด้วยสุดยอดเลยครับ present present อ่ะรีวิวรีวิวรีวิวอันไหนอีกอันนั้นอะไรครับ
อันนั้นปืน shotgun แบบ แบบนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ปืน shotgun นี่ สับแบบ แล้วก็แล้วก็อันนี้ปืน
อ๋อแล้วมีอันไหนอีกครับ
อันนี้อันนี้ตอบแล้ว
อ่ะอันนั้นรีวิวไปแล้วใช่อันไหนอีกครับ
อันนี้ก็ปืนจริงเหมือนกันนี่
ครับ
ครั้งที่แล้วมันมันเป็นถัง
ใช่มันคือมันเป็นดับเพลิงใช่ไหมครับ อ๋อแต่ไคโอคิดว่าเป็น อาร์ พี จี โหจินตนาการล้ำเลิศ อันไหนอีกครับ
อันนี้ปืนธนูนี่ต้อง
อืม